สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับสมาชิกถามเข้ามานะครับว่า เวลาที่เราจะโอน เงินจากธนาคาร ttb หรือ ทีเอ็มบี ธนชาติเนี่ยไปธนาคารกรุงไทยเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาเราจะโอนมันก็โอนความจริงมันก็โอนไปได้ทุกธนาคารนะครับวิธีการก็คือแล้วก็เข้ามานี่ครับ เราก็เข้ามาตรง นี่นะครับ ทีเอ็มบี ธนชาตินี่ก่อนนะครับกดเข้าไปครับ จิ้มเข้ามา พอเข้ามาที่ ทีเอ็มบี ธนชาติเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่คำว่าโอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้ามาตรงคำว่าโอนเงินตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับพอถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่ รหัสผ่านนะครับหรือสแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับเราก็ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ เลือกมานะครับมาตรงนี่นะครับ บัญชีอื่นๆนะครับนี่เราก็โอนมาตรงกดเข้ามาตรงคำว่าบัญชีอื่นๆตรงนี้นะครับ พอบัญชีอื่นๆปุ๊บตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเลือกธนาคารครับกดเข้ามา มันก็จะมีธนาคารเยอะแยะไปหมดเลยเต็มหน้าเลยนะครับเราก็เลือกไปที่ KTB นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมจะโอนไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับหรือ KTB ก็กดเข้าไปครับที่ KTB เข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโอนไปนะครับผมยกตัวอย่าง โอนไปสัก200 บาทแล้วกันนะครับ แล้วก็กดดันนะครับ ต่อมานะครับเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าถัดไปตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับกดคำว่าถัดไปตรงนี้ตรงสีตรงส้มตัวหนังสือสีขาวนี่กดถัดไปครับ นี่นะครับเขาก็จะบอกว่าโอนเงินจากนะครับนี่นะครับโอนเงินจากธนาคาร ttb นะครับมาที่ธนาคารกรุงไทยนี่นะครับ จำนวนเงินในการโอนนะครับ200 บาท ที่สำคัญนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือฟรีค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับก็ให้เรากดไปตรงคำว่ายืนยันการโอนนะครับจิ้มมาตรงยืนยันการโอนตรงนี้ได้เลยนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับเพื่อเป็นการยืนยันการโอนแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปครับ พอใส่เข้ามาแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยหากเราต้องการที่จะโอนในคราวต่อไปนะครับเราสามารถที่จะทำนะครับนี่นะครับเพิ่มไปยังรายการโปรดได้นะครับเพราะว่าคราวต่อไปเราจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับเราก็จิ้มไปที่ เพิ่มไปที่รายการโปรดนะครับกดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อรายการโปรดเข้าไปในบริเวณนี้นะครับว่าชื่อบัญชีที่เราโอนไปเนี่ยนะครับ ผมใส่เข้าไปว่า ผมใส่รายการโปรดเข้าไปว่า KTB ครู IT นะครับแล้วกด next นะครับแล้วก็ให้เรานะครับกดไปที่คำว่ายืนยันนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับหากเราต้องการที่จะ แชร์นะครับไปยังบัญชีของคนที่เราต้องการโอนเราก็กดไปที่แชร์นะครับเช่นผมจะแชร์ไปที่ LINE นะครับผมจะแชร์บอกเจ้าของนะครับเจ้าของบัญชีว่าเราได้โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ กดไปที่อันนี้นะครับนี่สมมุติเป็นบัญชีนี้นะครับ LINE นี้นะครับผมก็ จิ้มเข้าไปนะครับจิ้มเข้าไปที่ LINE นี้นะครับเสร็จแล้วผมก็กดไปตรงคำว่าแชร์มุมบนขวาตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แชร์นะครับกดเข้าไปครับ แชร์ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการแชร์เรียบร้อยนะครับเราก็ถอยหลังออกมานะครับออกจากระบบได้เลยนะครับ กลับหน้าหลักนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้าหลักนะก็ออกจากระบบนะครับกดตกลงออกจากระบบนะครับอันนี้นะครับก็คือการโอนเงินจาก ttb touch หรือ ttb ธนชาตินะครับมาที่ธนาคารกรุงไทยผ่าน มาที่กรุงไทยเน็กแบบนี้นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังหาวิธีอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อมีคลิปดีๆนะครับจะได้นำคลิปดีๆเนี่ยครับมา ชี้แนะกันอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ